อุ้ย
เอา
เปิดประตู
สวัสดีพี่ก้องห้วยไร่ครับผม
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยสวัสดีครับจริงปะเนี่ยสวัสดีพี่ก้องห้วยไร่
เฮ้ยพี่ก้องตัวจริงเนี่ย
ไปน้องไปไป ไปไปไอ้สีเบิ้งสิบตัวไปไปหาผีไปหาผี
จริงปะเนี่ย พี่ก้องตัวจริง
ไปไปหาผีเลยไอ้เบิ้ง
จริงปะเนี่ย
ไปลูก
มึงออกมาหาพี่ก้องกูเลยนะมึงจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มึงเข้าฝันพี่กูเลยบักหานี่
เออ ดีมากดีมากบักซัดดีมาก
บักหา มึงกูว่ากลัวมึงเลยบักปอบบักอะไรวะ
พี่ก้องห้วยไร่ที่เขาร้องเพลง
บัก
เออ
โม
บักแตงโมพ่อมึง
สาวบางโพบักแตงโมไปไปหาผีก้อนไปหาผีก้อนหาผีก้อนไอ้สีทาเบิ้งอยู่นี่
ปะ ปะ ปะปะพาพี่ก้อง
เฮ้ยมึงเห็นมันน่ะน้องน้องฟังขวาฟังขวาเฮ้ยน้องน้องน้อง
อุ้ยพี่ก้องอะไรก้องอะไร ก้องอะไรพี่ก้องอะไร
เฮ้ย
พี่ก้องอะไร
เห็นเนี่ย
ไอ้เอิญมาสวัสดีสิสวัสดีครับน้องสวัสดีครับอ้าวไปต่อเลยไปต่อ
สวัสดีครับ ไปไปลุยลุย
เห็นอย่างพี่ก้องเห็นอย่าง
สาธุผีมีจริงบ่มีกูบ่หูแต่ว่า ขอให้มึงได้เข้าฝันพี่ก้องห้วยไร่กูได้ล่ะ
เฮ้ยน้อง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 เฮ้ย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 น้องน้องน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้อง
อย่าง อุ้ย อะไรพี่ก้อง
อะไร
พี่ก้องอะไรอะ
ว่ามึงเลิกทำรายการผีเถอะมึงกลัวหรือบักสัตว์เอ้ย ไปไปที่ละ
ไปลุยเพื่อพี่ก้องเว้ยเพื่อพี่
ไปสิ
ไปเข้าไป
ก้องเว้ย เพื่อพี่ก้องเว้ย
ไปหา
ไป
กูดูพี่ก้องอยู่
พี่ก้องที่เนี่ยเขาบอกว่ายาม
เออเข้าไป
เดี๋ยวที่นี่พี่ก้อง
อ่ะ
เฮ้ยพี่ก้องให้เขา เผื่อยามมันจะมีความสุขไง
ทำแพงไหม
เออ
ใช่เหรอ
บ่มียังมาพังทละ
ไปหาผีก่อนอย่าเพิ่งร้องเพลงไปหาผีก่อน
ไป ไป ไป
เขาบอก
มึงอยู่อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงไอ
เสียงใคร
เฮ้ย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 
เสียง
บักควยเอ้ยรายการผีเสือกย่านผี
ลองเสียง มันเงาไม่
กูคือมาพากันมานอนอยู่เรือนกู
แหมไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย ไป พี่ก้องมากเลยนะครับ
ครับผมน้อง
วิ่งอะไร วิ่ง
เฮ้ยขวามือขวามือขวามือน้องขวามือขวาขวาทางขวา
วิ่ง ขวา ขวามือขวามือขวามือมึงออกมาเลยมึงออกมาเลยมึงออกมาเลยบักสูบักสู
บอล
เป็นประสาทน้ำส้มนี่เพราะอะไร
เข้าไป ย่างเข้าไปย่างเข้าไปแล้วแพน
กูไม่พูดกลางเธอไอ้เหี้ย
เดินเข้าไปแล้วแพนไปทางซ้าย
ย่างเข้าไปแล้วเบิ่ง
ใจหนึ่งสองหัน
เบิ่งดู
ทำเป็นเพลงกูมือเนาะ
กล้องเข้าไปเลยอุ้ย อย่างเละอ่ะ
อะไรอ่ะ
คุณแล้วใครเอาไว้อ่ะ
เฮ้ยใครเอาไว้อ่ะ
เหี้ยหุ่นเละเลย
มึงเราไปตั้งไว้น่ะมึงอะไรไปตั้งไว้น่ะ
โน
บอกได้
มึงก็เซียวมึงไปตั้งไว้
สาบาน สาบาน
จาน
สาบาน
เพิ่งมา
สาบานให้ชีวิตนี้ทำอะไรบอกเจริญเลย
ไม่ โอ้โห บอกเพิ่งมา นี่
พี่ก้องขอ มึง เฮ้ย พี่ก้องเว้ย
เฮ้ย ถามพี่ก้องว่าบันไดอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรไหม แบบตามฮวงซุยอะไร
อ๋อ พี่ก้อง พี่ก้อง พี่ก้องรู้เรื่องฮวงซุยไหมพี่
ทางขึ้นอย่างนี้ดีไหม
ทางขึ้นอย่างนี้ดีป่ะพี่
ทางผีผ่านได้
ทางขึ้นแบบนี้มันจะทำให้หีตี่
หีตี่
ผีดุ มันจะทำให้ผีดุ
อ๋อ มันแปลความหมายอย่างนี้
เป็นภาคกลาง
อ๋อ
ได้
ไป อุ้ย
โอ้ย กำเวรเว้ย
ไป
เสียงใครอ่ะ กูได้ยินด้วย
เอาละ มึงพ้อผีก่อน มึงยังโทรหากูเด้อ ตอนนี้กูบ่เห็นหยังเลย เห็นแต่สูสามคนเว้ากันอยู่นี่
โอเคครับ โอเคครับ พี่ก้อง ขอบคุณครับ
โอเค โอเค เห็นผีก็โทรมาหากูเด้อ
โอเคครับ
ได้ ได้ โอเค
ขอบคุณครับ
สวัสดี สวัสดีบักหล่า
ครับ ขอบคุณครับพี่ก้องครับ อุ้ย เป็นเกียรติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ